ห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
อืมก็ยังคงคนเดียวอยู่ดีอะค่ะ
วันนี้เราเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับ
สวัสดีครับ
อีเชี่ย
เอาใหม่ไหม
บาตัดบาตัดออกไปเลยอืม
โอเค วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรพี่มิก
จริงๆเนี่ยเราวันนี้ Podcast เอ่อ อี พี สองของซีซั่นสองเนี่ยเราจะมาพูดเรื่องมหาวิทยาลัย วันนั้นเนี่ยถ้าหลายคนติดตามช่องของเราจะมีคลิปของพี่พี่ฝ้ายใช่ไหม
อ่าค่ะ
ที่พูดว่าเรียนปอเอกอะไรยังไงรีวิว แล้วมันมีท่อนหนึ่งเขาพูดว่ามหาลัยโซแอสของเขาเนี่ย
อืม
แยกตัวออกมาจากยูลอนดอน
อืม
แล้วถ้าจะพูดเรื่องนี้พี่ฝ้ายกูว่าอีกต้องอีกยาวอ่ะคุยเรื่องนี้จบใช่ไหม
อ๋ออืม
ผมก็เลยว่าเออมันก็น่าสนใจดีเนาะก็ถ้าเรา date back ไปถึงเรื่องมหาลัยอ่ะนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดในมุมมุมนึงเนี่ยไอ้พวกยุโรปเนี่ยไอ้พวกมหาลัยมันก็คือคนที่มาอยู่สุมกันเนาะเป็น scholar เป็นสังคมมาอยู่ตามวัดตามวาตามพวก Public House ต่างๆ เพื่อที่จะมาคุยเรื่อง discuss อะไรกันใช่ไหมก็คือสำนักสำนักต่างๆเนาะถูกไหมพี่กวางอันนี้ก็คือธรรมชาติหนึ่งนะโลกเงียบอ่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ
ก็ไม่รู้ก็พูด
ก็พยักหน้าอยู่ไงอืม
ก็พูดไปดิ
แล้วก็แต่ว่ามันจะมีความโดดเด่นมากๆตอนที่เขาจะตั้งมหาลัยกันช่วงยุคกลางก็เพราะว่าเรื่องศาสนา
อืม
พวกโปรเตสแตนต์พวกคาทอลิกก็ต้องแข่งแข่งแย่งกันใช่ไหมมันก็จะมีเรื่อง music นะ music เนี่ยเรื่องดนตรีเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของศาสนามากศาสนาคาทอลิกกับศาสนาคริสเตียน
อืม ไม่ค่ะเขาชอบร้องเพลงเหรอ
อันนี้ อ่าอันนี้ก็คือยุคพวกมาร์ตินลูเทอรันเป็นนิกายใหม่ช่วงนั้นใช่ไหมก็ว่ากันก็พูดว่าใครจะ
อ๋อ
pure กว่ากันเธอทำผิดทำถูกใช่ไหมไอ้เรื่องนี้เราก็คงไม่ไม่ลง detail มากเพราะเราก็ไม่ได้รู้ละเอียดขนาดนั้นเนาะแต่ประเด็นก็คือมันก็จะมีการบอกว่าเพลงเธอต้องร้องยังไงเพลงต้องร้องยังไงอะไรประมาณเนี้ยเราสังเกตเห็นว่าเพลงพวกเพลงในโบสถ์มันก็จะเป็นเพลงแบบอีกแบบนึงอะใช่ไหมไม่ใช่เพลงทั่วไป
หอนหอนหน่อย
ถูกต้องหอนๆหน่อยหรือว่ามีโน้ตตัวเดียวแล้วร้องมีคำคำเดียวแล้วร้องยาวเช่นเพลง Ding Dong Merrily on High
ตัวอย่างเช่นร้องให้ฟังหน่อย
อย่าง Ding Dong Merrily on High มันก็จะขึ้นคำว่า
อย่าให้มันร้องเลย
คำว่า glory อ่ะที่จะขึ้นว่า
มันร้องได้มันร้องได้
glory คือมันเป็นโน้ตเดียวแล้วขึ้นไปห้าหกชั้นอ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าลูกคอ
แต่มันมีศัพท์เฉพาะเนาะของเขา
อืม
สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้ศาสนาไม่มีความเป็นสากล
อืม
เพราะว่าแต่ละคนร้องคนละแบบการประกอบสร้างของวิทยาการดนตรีมาจากโบสถ์นะทำไมต้องเขียนโน้ตกี่ห้องมีกี่เส้นดนตรีกุญแจซอนกุญมันมาจากกฎพวกนี้มาจากศาสนจักรมันก็เป็นไอเดียของสันตะปาปาคนหนึ่งก็เขาบอกว่าเราจะตั้งโรงเรียนเพื่อที่จะสอนร้องเพลง
อืม อืม
เราจะต้อง control การร้องเพลงทั้งโลกเนี่ยให้มันเหมือนกันหมดเพราะว่าศาสนาจักรคาทอลิกคือศาสนาจักรสากลนี่คือคำว่าโรมันคาทอลิกแปลว่าสากล
อืมเพิ่งรู้
ศาส
อืมเพิ่งรู้
อ่า การเรียนรู้ยุคแรกก็คือเป็นโรงเรียนที่ตั้งเป็นมหาลัยที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสอนพวกพระให้มึงร้องเพลงให้ถูกเข้าคีย์กันได้ ใช่ไหม
อืม
สยามยามาฮ่า
มันก็เหมือน
กุลการ
อ่า มันก็เหมือนกับสวดมนต์บ้านเนี่ยเหมือนบอลของเราเนี่ยพี่แก๊งอาจจะเสริมตรงนี้ได้ก็คือ พระแต่ละวัดแต่ละสำนักก็สวดคนละทำนอง
อืม
ใช่ค่ะ
มันก็เลยมีคำว่าสวดมนต์ไม่เข้ากัน เพราะมาจากคนละวัด
อ๋อ
เคยได้ยินไหมสำนักมันไม่เหมือนกันนะนะครูลูกศิษย์ใครเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ก็ก็เหมือนกันก็
ก็ใช้วิธีเลียนแบบเนาะไม่ใช่ได้มี
อ่า การที่จะ centralize อำนาจน่ะ มันต้องให้มันมี standard เดียวกัน ต้องเป็นสากลใช่ไหม
อืม
โดยเฉพาะศาสนาจักรคาทอลิกเนี่ยยิ่งใหญ่อย่างนี้ได้ก็เพราะว่าเขาเขาสนใจเรื่องนี้ทั้งโลกได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องรวมรวมกันแล้วก็สร้างโรงเรียนขึ้นมาสร้างสร้างมหาลัยขึ้นมาเนาะ อันนี้ข้อหนึ่ง ก็คือเรื่อง music ข้อสองคือเรื่อง doctrine ศาสนาจักรคาทอลิกก็สู้กับคริสเตียนเมื่อกี้เนี่ย ก็มีการตีความ doctrine หรือข้อความเชื่อในคัมภีร์ทั้งเก่าและใหม่รวมกันเนี่ยนะ การตีความเนี่ยมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วมันตีความไม่เหมือนกัน การที่จะให้ศาสนิกตัวเองเชื่อยังไง คุณก็ต้อง strict เรื่อง doctrine ถูกไหม ก็ตีความ ว่าอันนี้ต้องตีความอย่างนี้ เราจะสอนกันเรื่องอย่างนี้ ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งง่ายๆ ก็คือเรื่องการนับถือพระแม่มารี คริสเตียนเนี่ยเขาไม่นับถือ แต่คาทอลิกนับถือ พวกนี้มันมาจากไหน เหตุผลทั้งหมดมันก็ต้องมาจากการตีความข้อความเชื่อในในในไบเบิลหรือว่าใช่ไหม
อืม
หรือว่ากฤษฎีกาต่างๆของสันตะปาปา แปลว่ามหาลัยก็คือเครื่องมือหนึ่งในการที่จะอบรมหรือว่าสร้าง standard ปั๊มพระออกมา
อืม
พระที่จะออกไปสอนตามโบสถ์ตามวัดตามวาเนี่ยเนาะ
อืม
ออกมาเพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกัน จะได้สอนคนไปในทางเดียวกันถูกไหม อ่า อันนี้ก็คือเรื่องของ doctrine
อ๋อ
เราอย่าลืมว่า ยุโรปเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งนะ ช่วงที่ คือยุโรปทุกหมู่บ้านน่ะก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า parish church
แปลว่า
พี่แก๊งไปซอแต่พี่แก๊งก็จะเจอโบสถ์เล็กๆในหมู่บ้านนั้นใน village นั้น ก็จะเป็น parish church
จะไม่อ๋อในในเล็ก
คุณไปลีดคุณก็จะเจอ parish church หลายๆที่
อื มสะกดยังไงคะ
parish church หลายๆอัน ผมก็สะกดไม่เป็นเนี่ย P E R หรือเปล่า
อ้าว
I S H parish หรือ P U R เนี่ยแหละเนาะ
อ๋อ น่าจะ P E R
parish church นี่มีบทบาทมากเลยนะ อันนี้คือเราออกทะเลได้เนาะ
อืม
parish church
ๆมันออกไปแล้วอืม
มีบทบาทมากก็คือ มันเป็นที่ทำการของคล้ายๆสัมมโนประชากรด้วย มีคนเกิดคนตายคนต้องไปเขียนลงในบัญชีใน parish church
อืม
คุณเอาเรื่อง faith ก็คือความเชื่อเนี่ย กับเรื่องเกี่ยวกับฆราวาสอะไปรวมกัน ประเทศยุคนั้นมันไม่ใช่ประเทศ secular มันเป็นใช่ไหมมันประเทศที่ศาสนาเนี่ยผสมกันอยู่ มันยังไม่มีเส้นแบ่งออกจากกัน สังเกตว่าเวลาฝรั่งมันไปสืบวงตระกูลมันไปสืบที่โบสถ์
อืม
มันก็เจอเลย เพราะว่ามันเขียนนั้นมันหลายร้อยปี
เป็นเป็นศูนย์กลางของชุมชน
เป็นศูนย์กลางของชุมชน
คล้ายๆวัดวัดของไทยปะ
อ่ะวัดของไทยไม่มีฟังก์ชันนี้ไง วัดของไทยไม่มีฟังก์ชันการจารึกหรือว่า record กิจกรรมของชุมชน ใครเกิดใครตายวัดไม่เคยรับรู้ ตายเนี่ยอาจจะรับรู้เนาะ แต่มันจบไปแล้วไง มันอีกฟังก์ชันหนึ่ง แต่งานเงี้ย
อ๋อ P R by the way P R P A R
P R P A R Parish Church
อืม
อ่ะ ก็มีคนคนแต่งงานกันพี่แก๊งสังเกตว่าต้องไปแต่งในโบสถ์ถูกไหม
อืมอืมอืม
แล้วก็ต้องลงทะเบียนที่โบสถ์
อืม
เวลาเธอจะไปสืบว่าสองคนนี้แต่งงานกันจริงไหม เธอต้องไปสืบที่โบสถ์
อืมเข้าใจละ
เพราะว่า authority นี้เป็น authority ของพระเจ้า
อืม
เพราะฉะนั้น parish church คือมีบทบาทอย่างนี้เนาะ แปลว่าที่ทุก parish church มันก็ต้องมี standard เดียวกัน คนที่คุมกฎนั้นก็คือพระคือเจ้าอาวาสที่อยู่ตามวัดต่างๆ อันนี้เราไม่ได้พูดถึงพระสังฆาธิการนะที่เป็นพระคาร์ดินัลหรือว่าเป็นบาทหลวงอะไรพวกนี้ อันนี้คือบาทหลวงพระเฉยๆเนี่ยที่อยู่ตามวัดต่างๆ
พระเฉย
พระวัดบ้านๆเนี่ยนะ อีพวกเนี่ยก็ต้องมีจำนวนมากถูกไหม เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเนาะ เป็นอาชีพชื่อหนึ่ง แปลว่าพวกนี้ก็ต้องได้รับการ train มาให้เป็นนักตีความพวกเนี้ยมีข้อเดียวกันใช่ไหม อ่านประโยคเดียวกันเนี่ย เราอยู่คนละวัดเนี่ย เราก็ต้องตีความให้เหมือนกัน ลูกวัดเราจะได้รู้เรื่องเหมือนกัน เวลาเขาเกิดเรื่องอะไรเขาจะได้สืบได้ว่าเนื้อหาอะไรยังไงนะ อันนี้เขาเรียกว่า doctrine ก็คือข้อความเชื่อ ถ้าเราไม่ได้จบที่สกูลเดียวกันเนี่ย เราก็ตีความไปคนละอย่างใช่ไหม เนี่ยเราไปอยู่คนละวัด เพราะฉะนั้นไอเดียก็คือเราต้องการจะ centralize รวมอำนาจแล้วก็ทำการทำให้มันเป็นสากล
อืม
มหาลัยก็เกิดขึ้นมาเพื่อปั๊ม บัณฑิตพระ ผมสรุปอย่างนี้โอเคไหม
อ๋อ เออ
ที่มาคือปั๊มบัณฑิตพระ เอาคนมาเรียน doctrine เอามาเรียน theology ก็คือสัตเทววิทยา เอามาเรียนศาสนา เนาะ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนที่มีโรคห่าระบาดที่ยุโรป หลายๆรอบเนี่ยนะ ทุกรอบเนี่ยจะมีคนตายเยอะมาก แล้วพระก็ตายไปด้วย หลังจากเกิดโรคห่าระบาด สิ่งที่จะบูมก็คือการตั้งมหาลัย เพราะว่ามันคือมันเหมือนสมัยที่มันเหมือนสมัยที่มาไอประเทศไทยจะตั้งโรงเรียนเยอะๆ พอคุณจะตั้งโรงเรียนเยอะๆให้กับคนเนี่ยรัฐบาลมีนโยบายเนาะ สิ่งที่ขาดคือครู
อืม
รัฐบาลก็เลยต้องตั้งวิทยาลัยครูขึ้นมาเพื่อปั๊มครูขึ้นไป
อ๋อ
เหมือนกัน เวลามันมีคนตายเยอะในยุโรปเนี่ย ไอ้พวก พระก็ตายตาม ทีนี้แต่ละ parish church มันไม่มี มันก็ต้องมี มันก็เลยมีการปั๊มขึ้นมาโดยการสร้างโรงเรียนสร้างมหาลัยขึ้นมาเพื่อที่จะปั๊ม ไอ้พระเนี่ยที่จะไปสอนศาสนาใช่ไหม ผมกำลังสรุปอย่างนี้ว่าในตอนในช่วงแรกก็คืออ่ามหาลัยเนี่ยมันเป็นมหาลัยศาสนา มีหน้าที่ control ความเป็นสากลของ doctrine แล้วก็ music เนาะซึ่งฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยหลักๆเลยคือใช้เสิร์ฟศาสนาจักร เสิร์ฟโบสถ์ใช่ไหม
อืม
serve church นะครับ serve church เอ่อมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าการ grant ปริญญาเนี่ยในยุโรปเนี่ยเป็น authority ของสันตะปาปา การจะตั้งมหาลัยได้ก็ต้องได้รับ papal bull bull ที่แปลว่าอ่าผมไม่รู้มันแปลว่า bull คำนี้มันแปลว่าคล้ายๆข้อประกาศหรือว่าข้ออนุญาตของสันตะปาปา มันก็เหมือนต้องได้รับพระบรมราชโองการจากสันตะปาปา
บู
สันตะองค์การ ผมแปลอย่างนี้ได้ไหมสันตะอนุมัติ
อื ม
papal bull
กับคนคนเดียวใช่ไหม
บูม
ผู้ที่จะ ให้
B U L L
ผู้ที่จะให้อนุมัตินี่คือ
ที่แปลว่าควายนะเหรอ
อืม papal bull
บาบาบูนี่คือคนเดียวเท่านั้นต้องถูกเลือกตั้งมาหรือเปล่า
เอ่อ
บู
เออ papal bull คือเอกสารเนาะมัน
อ๋อเหรอ
อื
คือคำคล้ายๆคำอนุญาต
ม
ตราตั้งจัดตั้งมหาลัยอ่ะอ่า
อืม
เธอจะตั้งมหาลัยเธอต้องไปขออนุญาต papal bull เพราะว่ามันมันใช่ไหมนั่นคือทำให้มหาลัยที่อังกฤษตั้งไม่ได้
เพราะไม่ได้อยู่
มหาลัยอังกฤษมหาลัยแรกก็คือออกฟอร์ดเพราะว่าออกฟอร์ดเนี่ยตอนแรกก็คือเสิร์ฟคาทอลิกได้ papal bull มาตั้ง ประมาณปีพันสองใช่ไหม
อ่ะ
แล้วหลังๆเขาเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนอะไรเหรอครับ
เปลี่ยนเป็นเป็นนิกายไม่ใช่
อ่าถูกก็ก็ถูกถูกไม่ผมกำลังจะบอกว่าออกฟอร์ดตั้งก็เพราะได้ papal bull เนาะถึง grant ปริญญาได้
อ่า
ทีนี้ไอ้เคมบริดจ์มันก็แยกตัวไป อันนี้มันก็อีกประเด็นเนาะเราคงไม่ไปลึกละเดี๋ยวมันจะไกลนานไป
อืม อืม
พอแยกตัวไปเนี่ยเคมบริดจ์ก็ต้องไปขอ papal bull มาก็ได้ใช่ไหม E U ลอนดอนเนี่ยมันมียุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ grant ปริญญาเองนะ มันก็ต้องมาเอาปริญญาจากแถวเนี่ย
อืม
จนกว่ามันจะสามารถไป petition เพื่อได้ papal bull
อืม
มาใช่ไหมสังเกตว่ามหาลัยยอร์กเชียร์ของเราเนี่ยพวก Yorkshire College พวกเนี่ยตอนแรกเรียนแถวนั้นก็ไม่ได้ปริญญาของยอร์กเชียร์เพราะไม่มีสภาหรือว่าไม่มีอะไรที่
อืม
grant ปริญญาได้ ก็ต้องไปจบที่ U of London
อื
เนาะ
ม
อันนี้อันนี้จบนะครับ
แล้วอังกฤษที่ไม่ได้อยู่ในแคทอลิกแล้วก็ยังต้องไปขอปาปาบูอีกเหรอ
อืม อันนี้เราพูดกันถึงช่วงที่มันอยู่ในคาทอลิกอยู่ เราคุยกันที่ประมาณ century ที่สิบสอง สิบสามเนาะ
อ๋อ
อันนี้คือตอนที่ตั้งของออกฟอร์ดเคมบริดจ์ใช่ไหม
อืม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 
อ่ะ ทีนี้พอออกจากคาทอลิกปั๊บ นี่ไง
อืม
เราก็เลยสามารถตั้งมหาลัยได้ง่ายขึ้น
อืม
มหาลัยลอนดอนเนี่ยก็คือเกิดประมาณเมื่อไหร่อ่ะ ผมผมไม่แน่ใจนะ แต่หลังจากที่เราเราเรา Reformation ไปแล้วอ่ะนะ
อืมอืม
เราเป็นเราเป็นเอ่อ Church of England แล้ว เป็น Anglican แล้ว
อ่า
อ่า ก็ตั้ง U of London U of London เนี่ยก็ใช้โมเดลแบบออกฟอร์ดคือมีหลาย
อ๋อ
college นี่ไงครับ
อ่า
นี่คือ college มาละ College Imperial College Saint Mary College Royal Holloway เอ่อ Royal School of Mines ก็มีนะ มีหลาย college มาก SOAS ก็คือหนึ่งในนั้น แอล เอส อี King College ถูกไหม พวกนี้ก็กระจายกันอยู่ในลอนดอนนะครับ ทุกคนจบเรียน college ใคร college มัน สุดท้ายมาเอาปริญญาที่ U ลอนดอน คุยที่ใส่คุยเดียวกันหมด
อืม
ยกตัวอย่างคือสมัยอาจารย์ป่วยไปเรียนที่ แอล เอส อี เนี่ยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกเป็น แอล เอส อี ไปเรียน Economics เนี่ย แกจบมาแกก็ใส่ครุย U ลอนดอนแบบโบราณ คือสีชมพูแดง
อืม
ซึ่งก็คือสีเดียวกับของอาจารย์ประวินนะรู้สึก อาจารย์ประวินก็ยังได้ปริญญาจาก
อืม
U ลอนดอน
เลือดบาวินจบที่ไหนนะ
เหมือนจะ แอล เอส อี ใช่ไหม
หรือว่าโซแอด
ไม่แน่ใจเอออาจจะ SOAS ก็ได้อ่าก็ได้ที่นี่
เออ
แต่สมัยนี้ถ้าใครจบก็คุณจะได้คุยใครคุยมันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อเลย
เพราะว่า college แต่ละอันมัน spin out ไปเป็นมหาลัยด้วยตนเอง กฎหมายที่ใช้มันไม่ได้มาจากปาปาบูเนาะ มันมาจากของอ่ากฎหมายของประเทศไปละ
อืม
ในที่นี้ก็คือมาจากอ่า The Crown
เอามันเปลี่ยนแล้ว
อ่ะเปลี่ยนละตั้งแต่นั้นก็คือเปลี่ยนละใช่ไหมก็ตั้งง่ายขึ้น มาจาก The Crown ก็คือได้ Royal Charter นะครับในการในการตั้งแล้วก็ให้อำนาจในการมอบปริญญา เพราะนั้นแต่ละอันก็จะมี autonomous ในการบริหารจัดการของของมันแต่ละ college เนาะมันก็แตกออกมา
มันมันมีผลต่อชื่อมหาวิทยาลัยไหมอันนี้ผมขอถามหน่อยนะอย่างเมื่อก่อนมหาวิทยาลัยลีด
อืม อืม
ก็ไม่ใช่ชื่อนี้เพราะว่าเปลี่ยนการตั้งใช่ไหมเมื่อก่อนมันมีชื่ออะไรยาว
อืม
เหรอมันไม่ได้ชื่อนี้ด้วยเหรอ
ๆมันเป็นโลมันเป็นโลโก้แบบไม่ใช่โลโก้นี้ด้วยอ่ะ
ก็
เกี่ยวกันไหม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีหลีดเนี่ยเหรอ
เคสของ Leeds เนี่ยมันก็คือการ merge ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเมื่อกี้มีหลาย college ใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาก็ merge รวมสร้างสร้างพรบมาอันหนึ่งแล้ว merge รวมแล้วเรียกว่ามหาลัยลีด
อืม
แต่เคสของยูลอนดอนคือเป็นมหาลัยยูลอนดอนใหญ่ ซึ่งเป็นระบบ college college University มีหลาย college ใช่ไหมแล้วหมด college รวมกันเป็นมหาลัยเนาะแต่เขาแตกมหาลัยอันเนี้ยคนละอันนะนี่เขาแยกออกไปเพราะต้องเอากฎหมายใหม่เนาะตรากฎหมายแล้วแยกออกไปใช่ไหม
อืม อืม อืม
คล้ายๆกับมอพะเยาแยกมาจากมหาลัยนเรศวร
อืมอันนี้ไม่รู้เลย
ในเคสของยูลอนดอนนะแต่ว่าถ้าเป็นเคสของแมนเชสเตอร์กับลีดก็คือเหมือนเอาเอาหลายๆมหาลัยมา merge รวมกันอ่ะอืม
มันบอกว่าเดิมก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งแปดเจ็ดสี่ เป็น Yorkshire College of Science
อืม
และเมื่อปี หนึ่งแปดแปดสี่ ก็ไปรวมกับ Leeds School of Medicine
อืม
แล้วก็ไปเป็นส่วนหนึ่งของ Victoria University
ถูกต้อง
และ University of Manchester
อืม
Liverpool
กว่าจะมาเป็น
ไอ้ Victoria University มันคือสามมหาลัยรวมกันไง
อืม
อ๋อเนี่ยซึ่งเออมัน
อ่า อันนี้
ไม่รู้ไง
ถ้าเราจะพูดถึงประวัติศาสตร์มหาลัยอังกฤษก็คือตั้งแต่ยุคกลางเรามีสองมหาลัยเนาะ
อืม
แล้วพอระยะอย่างเรามีอยู่ลอนดอนเราก็ไม่มีอีกเลย
อืม
อืม
เรามามีอีกทีนึงก็ตอนเนี่ยประวัติศาสตร์กรรมก็จะมีแก๊ง Red Brick ก็คือแก๊งลีดแก๊งแมนเชสเตอร์อันนี้ก็ถือว่าเก่าระดับร้อยกว่าปี
อืม
แต่มันมีนโยบายของรัฐบาลสมัยรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีแมคมิลเลียนประมาณปีเก้าสองอ่ะก็คือตั้งมหาลัยทุกเมืองทุกหัวเมืองเราก็จะเห็น
หนึ่งเก้าเก้าสองใช่ไหม
อ่าประมาณนั้นเราก็จะเห็นฮัดเดอร์ฟิลด์เราก็จะเห็นโฮ
อ๋อพวกนี้มันมาใหม่
เราก็จะเห็นอ่าพวกนี้มาใหม่
อ๋อ
พวกนี้อายุอ่าพวกนี้อายุสามสี่สิบปีไม่ถึงร้อยซึ่งหนุ่มมาก
มหาวิทยาลัยน้องใหม่ ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อย เออ
แล้วความ prestigious มันกับความอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะไม่เท่ากับพวกมหาลัยที่แก่กว่า
เพราะว่าเพราะว่าอังกฤษอยากจะให้แต่ละแต่ละเมืองมีมหาวิทยาลัยของชื่อชื่อตัวเองหรือเปล่า
ก็เราไม่รู้ว่านโยบายตอนนั้นคืออะไรเนาะอาจจะเป็นเหมือนของไทยก็ได้ก็คือ
มันมันเลยทำให้เราตอนที่เราไปอยู่อังกฤษเราเห็นมหาวิทยาลัยตามชื่อเมืองไง after เมืองไง
อืม ถูก
แต่เมื่อก่อนมันไม่มีอย่างนี้ไง
อ่า
เออเหมือนที่มิกเล่าอ่ะ
ก็แต่เราไม่รู้ไงว่านโยบายมหาลัยคิดอะไรอยู่แต่ผมว่าน่าจะเหมือนของเราก็คืออยากให้ มันเป็นประชานิยมกึ่งๆ คืออยากให้ทุกคนมีการศึกษา ก็อัดมหาลัยลงไปทุกที่ใช่ไหมทุกคนจะได้เรียนใช่ไหม ก็สมัยนั้นมันก็มี Polytechnic อะไรเนาะ
เออเออเออประมาณนั้น
มี College of Art สุดท้ายก็ spin off เป็น University เหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
เป็น University หมด
ซึ่งมันก็เป็นความคิดแบบเสรีนะ แต่ในมุมของ conservative เขาก็บอกว่าการที่เขา preserve มหาลัยสองแห่งไว้ throughout centuries เนี่ยสองสามร้อยห้าร้อยปีได้เนี่ย Oxford Cambridge แค่เนี้ย มันก็คือมหาลัยอาจจะเป็นของฟุ่มเฟือยแล้วไม่จำเป็นก็ได้ เหมือนตอนเนี้ยทุกคนก็เริ่มออกมาไม่เห็นจำเป็นต้องเรียนเลย
อืม
ทั้งที่สมัยก่อนพวกมึงก็ดิ้นว่าอยากเรียนอยากเรียน
อืม
อืม
พอเขาไม่ให้มึงเรียนมึงก็ด่าเขา แต่พอ
อืม
อืม
ให้เรียนพอมันเฟ้อปั๊บมึงก็ไม่เห็นจำเป็น เนี่ยมันก็กลับมาที่เดิมไงครับ
อืม
เพราะว่ามหาลัยพวกนี้มันก็ถ้าในไอเดียของสมัยก่อนมันก็คือเป็น establishment ที่หนึ่งเนาะ ที่ทุกคนจะไปแล้วก็ไปไม่รู้อาจจะเอา connection หรือว่าทำนั่นโน่นนี่ใช่ไหม
connection แหละ connection แหละ
ไปใช้ชีวิตแล้วก็มาใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเป็นคนใช้แรงงานเนี่ย คุณก็เรียนรู้จาก school อยู่แล้วที่เพียงพอก็ไปทำต่อได้ถูกไหมครับ อันนี้เราไม่พูดถึงการ disrupt ของยุคอุตสาหกรรมที่ต้องการความรู้ที่มันค่อนข้างจะ specific เนาะ เช่นคุณต้องไปเรียน engineer คุณจะได้รู้เฉพาะทางเพื่อจะไปทำงาน specific อย่างหนึ่งได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ คุณต้องไป train เป็นเป็น medicine อย่างเงี้ยเพื่อจะไปเป็นหมอจริงๆได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คงต้องเรียนเนาะ ก็ concept ของของมหาลัยนะที่ที่อังกฤษแล้วก็ที่การเป็นอย่างเนี้ยทุกวันนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีเหตุมีผลแล้วก็มีมีประวัติศาสตร์เนาะ
อืม อืมอย่างนี้นี่เอง
อ่าเป็นโดยสังเขปนะ
อืมค่ะ
ถือว่าได้ความรู้มากครับสำหรับวันนี้
จบแล้วเหรอคะ
ถือว่าได้ความรู้มากมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ก็คนมีอะไรจะถามไหมล่ะคนก็นะ
เออ
เออเราพูดเรื่องมหาลัยไงแล้วก็เอ่ออาจจะพูดต่อก็ได้ว่า
อืม
ในวันนี้ที่เด็กเริ่มรู้สึกว่าเรียนออนไลน์และก็หลายวิชาไม่มีความจำเป็นอีกแล้วกับโลกนี้
อืมอ๋อ ประเด็นดีมาก ประเด็นดีมาก
คะคุณมีอะไรจะพูดกับประเด็นนี้ไหมคะ
จริงจริงๆแล้วถ้าเราไปถามเด็กนะ เด็กบอกว่าเด็กไม่อยากเรียนออนไลน์ แล้วเด็กก็จะรู้ตัวว่าเรียนออนไลน์กับเรียนในห้องเนี่ยคุณภาพไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เด็กพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดนะ คนสอน ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สอนอย่างเนี้ยก็ไม่ได้เต็มที่เหมือนสอนกับตัวจริง นะ
อืม
อันนี้คือพูดเรื่องสอนอย่างเดียว พูดเรื่องเนื้อหาการเรียนอย่างเดียวนะ per se นะ
อ่า
not to be include ไอ้พวก detail เกี่ยวกับ connection หรือว่า
อืม
social life ของชีวิตเด็ก
แค่เนื้อหาเฉยๆใช่ไหม
อันนี้อันนี้ก็เนี่ย อันที่สองก็คือเรื่อง social life เด็กก็ไม่เจอเพื่อน เด็กก็ไม่ได้คุยกัน
อืม
เด็กไม่ได้ environment นั้น
อืม
เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนที่มี facility พร้อมสำหรับการเรียนรู้ต้องมาจมอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย
อืม
พ่อแม่บางคนเนี่ยส่งลูกไปโรงเรียนแพงก็เพราะว่าอยากให้ลูกไปอยู่ใน facility นั้นใช่ไหม
อ่า ใช่ อืม
แต่ตอนนี้ต้องกลับมาซมอยู่ที่บ้านเนาะ อันนี้ก็คือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามก็คือคนที่โจมตีว่ามหาลัยกำลังจะเจ๊งเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไปแห่เรียนออนไลน์กันหมด
อืม
ผมว่าอันนี้naive ไปหน่อย
อืม
คุณพูดอยู่ฝ่ายเดียว คุณไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ stakeholder แน่ๆ พูดอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือคุณไม่ใช่ทั้งพวกเป็นเด็ก และไม่ใช่ทั้งพวกที่เป็นคนสอน คุณไม่ได้อยู่ใน
อ่า
environment เนี่ยนะผมว่ามันก็จะจะง่ายไปหน่อย คุณไปมองโมเดลพวกคอร์ส short course ของพวกมหาลัย top แล้วคุณก็บอกเนี่ยเนี่ยแค่นี้เขาก็เรียนได้
อ่า มีวิชาให้เรียนออนไลน์เยอะแยะ
อ่า มีทั้งฟรีและไม่ฟรีอย่างเงี้ยอ่า
เดี๋ยวนี้มีเรียนฟรีออนไลน์แบบออกฟอร์ดเคมบริดจ์เปิดให้เรียนเลยนะ
อืม อืม
ทำไมฉันต้องมาเรียนของมหาลัยแห่งหนึ่งในภาคเหนือด้วย
อืม อืม อ่า
อ่า
ก็ผมว่ามันก็ naive ไปนิดนึงนะ
อ่า
ผมว่าผมจะสรุปอย่างนี้ก็คือผมกล้าพูดว่ามหาลัยมันมันต้องมีอยู่
อืม
มันเสิร์ฟบางอย่างเนาะที่ออนไลน์มันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะ พูดเฉพาะเรื่องความรู้จริงๆเมื่อกี้ per se เรื่องความรู้เนี่ย ก็ไม่เท่ากันอ่ะ คุณไปเรียนออนไลน์ยังไงใช่ไหม
อืม
เออ มันก็มันก็ไม่เท่ากับการเรียนในห้องอ่ะ มัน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 ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วคุณใช่ไหมมันจะมามันจะหายหรือว่ามันจะมาแทนกันได้ยังไง
อืม
ผมไม่ ยังมองไม่เห็นเนาะยังมองไม่เห็นว่ามันจะเป็นไปได้แต่ประเด็นนี้ดีมากนะครับ ประเด็นนี้ดีมาก
เอาอะไรอีกดีคะ
แต่แต่ผมแต่ผมก็ยังคิดแบบ conservative ว่าเราไม่ควรจะ saturate มหาลัยขนาดนี้
อืม
คนทุกคนไม่จำเป็นต้องเรียนมหาลัยนี่ผมเห็นด้วย
อืม
เนาะแล้วก็บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นของฟุ่มเฟือยมากไป อืม
ในความรู้สึกเราคือยุคหนึ่งหรือยุคนี้เด็กจะชอบพูดว่า บางคณะเนี่ยไม่จำเป็นกับการทำมาหากิน
อืม
มีอยู่ทำไม โดยเฉพาะสายสังคมและมนุษยศาสตร์เนี่ยจะโดนหนักมาก
อืม อืมอืม อืม อืม
แต่เรารู้สึกว่ามหาวิทยาลัยไม่ได้มีไว้เพื่อ ผลิตคนเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมเพียงอย่างเดียว
อืม
เราไม่ได้ต้องการป้อนน็อตตัวหนึ่งของโรงงานเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราอยู่สายศิลป์แล้วเราก็อาจจะโดนสายทางอื่นโจมตีมาว่าเป็นคณะที่ไม่ได้เรียนเพื่อทำมาหากินอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม อืม
หรือว่าแบบเป็นคณะที่จบไปก็
ก็
เอาไปทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันคือการ
อืม
เรียนเพื่อให้เราคิดอ่ะ
อืม อืมอืม
อืมซึ่งโอเคมันก็อาจจะไม่จำเป็นจริงกูไม่รู้จะเถียงยังไง
เรื่องเรื่องเนี่ยผมผมผมเห็นด้วยนะ แต่ว่ามันยากที่จะอธิบายตรงนี้ก็คือ มันคนมันศาสตร์หลายศาสตร์บางศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ มีไว้เพื่อความ
ศาสตร์ที่เอาไว้ปูนั่งก็มี
เอาไว้เพื่อความฟินอะเอาไว้เพื่อเอาไว้เพื่อ for ศาสตร์นั้น sake อย่างเดียวถูกไหม
อืมใช่
มันไม่ได้เอามาป้อนอุตสาหกรรม
อืม
เพราะนั้นการไปพูดว่าจบไปแล้วเอาไปทำอะไรได้เนี่ย ผมว่ามันอาจจะ misleading ไปหน่อย
อืม
แต่ในทางกลับกันเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าทุกคนต้องกินข้าว
ใช่ค่ะอืม
อ่ามหาลัยก็ต้องอยู่ได้ใช่ไหม
ใช่
มันก็ต้องมันก็ต้องอยู่ของมันได้
คณะก็เลยต้องพยายามปรับให้รู้สึกว่า
ให้มันขายได้
มันเข้ากับโลกสมัยใหม่ให้เด็กสามารถเอาไปทำอะไรได้
อ่า อ่า อืม
อะไรอย่างนี้
แต่ผมว่ามันก็ลิงก์กลับไปที่เรื่องของว่าการ saturate มหาลัยอะ
อืม
เรามีมหาลัยเยอะไปไง
อืม
แล้วเราก็เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันล้น
อืมฮึ
มหาลัยที่ดีควรเป็นมหาลัยที่รับการ อุปถัมภ์นะสังเกตว่าการตั้งมหาลัยทุกครั้งจะมีการอุปถัมภ์
อืม
มันต้องมี endowment ใช่ไหมโมเดลที่อังกฤษหรือว่ายุโรปเนี่ยก็จะชัดเจนมาก คุณต้อง endowment แล้วไม่จำเป็นต้องไปเอา endowment จาก public ไม่จำเป็นต้องไปหักเงินภาษี
อืม
เพื่อมา fund มหาลัย
อืม
ไปเอาจากพ่อค้าพวก philanthropist ทั้งหลายมันอ่านว่าอะไรนะ
อืม
philanthropy ใช่ไหม
อืมไม่แน่ใจว่าตัวเองอ่านถูกไหม
อ่าพวก อ่าพวกเนี้ยก็มีเงินแล้วมาอุปถัมภ์
อ๋อ
พวกนี้ก็จะหล่อเลี้ยง scholarly life คุณจะเรียนวิชาคลาสสิกพูดภาษาละตินใส่กันเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นวิทยาการที่ที่คงอยู่
แต่ถ้าในไทยมันก็คงลำบากหน่อยนะ
อ่า เพราะว่าเราเรา saturate ระบบ
อืม
แล้วมันก็ไม่ใช่เทรนด์ของเรา
อืม
เพราะว่าพวกพวกไอ้
อืม
philanthropist ของเราไปทำอะไร บริจาคให้วัดไงครับ
อืม
เงินมันไปคนละที่ถูกไหม มันก็จะอ่า
ก็วันนั้นก็พูดอธิบายอยู่ว่าทำไมคณะอย่างคณะมิกเนี่ยถึงมีเงินทุนสนับสนุน แต่ว่าอย่างคณะเราที่นู่นทำไมถึงไม่มี เพราะว่าอาจารย์ทำเรื่อง วัดเรื่องพระจริงๆวัดกับพระรวยนะ
อืม อืม
แต่เราจะไปขอเงินพระไทยมามันก็เป็นเรื่องที่
อืม
ลำบาก
อืม
อืมทำได้ซับซ้อน
อืม
อืม
อ่ะ ปิดเพราะนานละ
พี่แก๊งมีอะไรจะเสริมไหมคะ
พูดหน่อย เดี๋ยวไม่ได้เงินนะ
อืม
ก็
อาจารย์อาจารย์น่ะตรวจคะแนนนักเรียนเวลาอัดคลิปอะถ้าใครไม่พูดจะโดนหักคะแนน
ของผมส่วนตัวแล้วก็คิดว่ามันจำเป็น ในการที่ต้องเรียนที่ มันยังต้องเจอกันอ่ะ
มาเปลี่ยน
จะนั่งนี้ไหม
ค้านลุก
จะนั่งนี้ไหม
อืมเปล่าฉันอยากใกล้ไฟ
นั่งตรงนี้ไหม เธอไม่ได้โดนไฟขนาดนั้นอ่ะ
อ่ะ
เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยอ่ะมิก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามีหวัดดีแล้วเหรอตอนนี้
มันถึงหวัดดีคนเดียวนะ แล้วก็ฉันนะโดนด่าตลอดว่าแบบ ไม่สวัสดีเลยนะคะอย่า
เออมีมารยาทอ่ะ
เออ
อ่า
ก็มันสวัสดีของมันคนเดียว